สวัสดีค่ะ EP ที่แล้วนันจังก็ได้ท่องกัจจายนสูตรนามกัณฑ์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ท่องไปได้ทั้งหมด 3 กัณฑ์แล้วนะคะ EP นี้นันจังก็จะมาท่องกัณฑ์ที่ 4 นะคะ อัตตันโตหิสมิมนตัง ตโตสมิงนิ สัสสโนสมานา ชารโตจะ คปโตสมิงยังวา โยนังนีนะปุงสเกหิ อัตโตนิจจังสิง เสสโตโลปังคสิปิ สัพพาสมาวุโสปสักคานิปาตาทีหิจะ ปุมัสสาลิงคาทีสุสมาเสสุ อังยามีโตปสัญญโต อังชโตก นังชโตกตารัสสา โยนังโน สมิงนิ กิสสะกเวจะ กุหิงหังสุจะ เสเสสุจะ ตาระโตเถสุจะ สัพพเสตัสสากาโรวา ตเรนิจจัง เอโตเถสุจะ อิมัสสิถังทานิหะโตเทสุจะ อะทุนามหิจะ เอตระหิมมหิ อิทธิยามะโตอาปัจจโย นทาทิโตวาอี นวานิกาเนยานานาตูหิ ปฏิภิกขุราชีการันเตหิอินี นาตุสาตมีกาเร ภาวะโตโพโต โพเคสุ อาการะปิตาทยันตานมา ชาราปารัสสัง อากาโรวา อิตินามกัปเป จตุโทกันโด